five Minute Podcast ไอเดียดีๆ ใน ห้า นาที
สวัสดีครับ five minutes ninety-nine problems นะครับ คำถามวันนี้คือคิดว่าโลกการทำงานหลังโควิดเนี่ยจะเป็นยังไงในบริบทความหมายนี้คือโลกการทำงานของออฟฟิศนะครับ ก็เป็นคำถามที่จริงๆผมคิดว่าหลายคนเริ่มมีคำตอบแล้วหมายถึงว่า เอช อาร์ แล้วก็ผู้บริหารนะฮะเพราะว่าหลายคนคงเริ่มร่าง วิธีการหรือว่าแนวคิดเรื่องของโลกการทำงานหลังโควิดแล้วเนี่ย ผมคิดว่ามันต้องแบ่งออกเป็น สองสาม อย่างนะครับ หนึ่งก็คืองานที่สามารถที่จะทำแบบรีโมทได้เรียกว่าเกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วกันหรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะฮะนี่ก็เป็นงานกลุ่มหนึ่งนะครับเราก็ได้ทดสอบในช่วงโควิดมาแล้วว่าการทำงานอยู่ที่บ้านหรือว่าที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย ก็ประสิทธิภาพ เหมือนเดิมหรืออาจจะดีขึ้นด้วยซ้ำ กลุ่มงานที่สองคือกลุ่มงานที่ กึ่งๆนะครับกึ่งจะทำที่บ้านแล้วก็อาจจะต้องมาออฟฟิศบ้างกลุ่มนี้เนี่ยการมาออฟฟิศอาจจะไม่ได้แง่มุมของความจำเป็นด้านงานอย่างเดียวนั่นหมายความว่าจะให้ทำอยู่ที่บ้าน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้แบบตอนนี้ แต่ประสิทธิภาพจะสู้ไม่ได้นะครับ part นี้งานกลุ่มนี้เนี่ยมักจะมีงานที่เกี่ยวข้องกับการระดมสมองเข้ามาเป็นส่วนสำคัญ กลุ่มงานครีเอทีฟ นะฮะกลุ่มงาน marketing อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่บางทีอยู่บ้านถามว่าทำได้ไหมก็ทำได้นะครับแต่ว่า อาจจะ ทำยากหน่อยยกตัวอย่างเช่นอย่างของงานของ Mission to the Moon เนี่ยจริงๆ ทำที่บ้านได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าทุกครั้งที่ประชุมกันเนี่ยน้องๆก็บอกว่า อยากจะเริ่มขอเข้ามาที่ออฟฟิศบ้าง มาเจอกันอาจจะไม่ต้องเต็มทีมก็ได้เจอกันนิดหน่อยนะครับก็รู้สึกว่าวันไหนที่ได้มาเจอกันเนี่ยไอเดียมันแล่นมากกว่าโดยเฉพาะในการที่จะต้องคิดอะไรใหม่ๆนะครับ อย่างงานของ Mission to the Moon เนี่ยบางทีต้องคิดรายการใหม่คิดคอนเซปต์ใหม่เอางานไปเสนอลูกค้า เป็นเชิงโปรเจกต์เนี่ยอยู่บ้านต่างคนต่างคิด แล้วประชุมออนไลน์บางที ก็ไม่ค่อย อาจจะสู้ไม่ได้ต้องเรียนตรงๆนะครับก็จะมีงานประเภทนี้แต่ก็จะมีงานในคนกลุ่มนี้เนี่ยก็จะทำงานได้ทั้ง ทั้งทั้งที่บ้านแล้วก็มาเจอกัน แล้วกลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มที่จำเป็นจะต้องมาจริงๆคือไม่รู้จะทำที่บ้านยังไงยกตัวอย่างเช่น คนที่ ดูเรื่องของ fulfillment นะฮะ ต้องเอาของส่ง จาก warehouse อันนี้มันไม่รู้ทำที่บ้านยังไงจริงๆนะวันนี้เทคโนโลยีมันยังไม่เอื้อ นะครับอันนี้ก็ต้องมาแล้วก็คือในขณะที่ work from home เองนะขณะนี้ก็ต้องมาอยู่แล้วแต่เราก็มีมาตรการในการทำให้มาแล้วปลอดภัย เป็นต้นนะครับอันนี้คือคือ status ของงานที่ผมแบ่งคร่าวๆเป็นแบบนี้ผมคิดว่าพอหลังจากจบโควิดแล้วเนี่ยนะฮะ เราจะได้ยินคำว่า hybrid workplace มากขึ้นนั่นหมายความว่าที่ทำงานเนี่ย จะเป็นที่สำหรับคนที่ หนึ่งคือจำเป็นต้องมาอันนี้แน่นอนสองคือมาแล้วณงานนั้นๆประสิทธิภาพดีขึ้นผมขอโฟกัสที่ part ที่สองแล้วกันเพราะมันจะมีความเป็นไฮบริดจริงๆนะครับ อย่างผมยกตัวอย่างที่ที่ผมคิดไว้นะฮะ ก็คือว่า งานที่ที่ต้องมาเจอกัน ที่เป็นระดมสมองคิดอะไรใหม่ๆดูตัดต่อโฆษณานะครับหรือแม้แต่การวิจารณ์งานกราฟิกอะไรพวกนี้เนี่ยพวกนี้คงต้องมาเจอแต่ว่าเราสามารถที่จะเอางานทั้งหมดนี้หรือแม้รวมทั้งประชุมทีมด้วยนะในบางกรณีเนี่ยเราสามารถเอางานพวกนี้เนี่ยมารวมไว้ในในวันเดียวกันได้ ผมยกตัวอย่างนะครับอนาคตเราอาจจะมาทำงานวันจันทร์ วันพุธวันพฤหัสสมมตินะฮะ สามวันนะครับ แล้วก็สามวันนั้นนะมาถึงก็คือไม่ต้องทำงานเดี่ยวๆหรือทำให้น้อย มาถึงก็คือเป็นงานที่ต้องทำกับคนอื่นนะครับอีกสองวันที่เหลือก็ไปทำที่ที่บ้านได้หรืออยากจะไปทำที่ไหนก็ได้เนี่ยนะครับ คนที่ มีงาน เรียกว่างานงานกับคนอื่นน้อยหน่อยก็อาจจะเลือกวันมาน้อยหน่อยคนที่มีงานคนอื่นมากหน่อยก็อาจจะต้องมาเยอะหน่อย อะไรแบบนี้เป็นต้น นะครับผมว่าลักษณะของการทำงานแบบไฮบริดแบบนี้เนี่ยมันจะช่วยให้คนเนี่ย มีความสุขมากขึ้นแล้วก็แล้วก็ทำงานได้ดีขึ้นด้วยนะเพราะว่าในช่วง work from home หลายคนก็ค้นพบว่าเออเวลาที่ว่างๆเนี่ยเขาได้มาทำอะไรที่ตัวเองชอบได้ได้มาออกกำลังกายได้มา ทำงานอดิเรกอะไรแบบนี้เขาก็ชอบไม่ต้องเสียเวลาเดินทางนะครับแต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกว่าเออบางอย่างมันก็ประสิทธิภาพ drop ไปจริงๆเพราะฉะนั้นก็ไปทำ ที่ออฟฟิศได้ผสมผสานกันแบบนี้ผมคิดว่าอนาคตเราจะเห็นภาพแบบนี้ ฟังก์ชันของออฟฟิศเองในอนาคตเองเนี่ยผมก็มองนะว่าไอ้พื้นที่ที่มันจะต้องใช้ด้วยกันเนี่ยมันจะต้องเยอะขึ้นพื้นที่ที่ใช้ส่วนตัวอาจจะน้อยลงนะครับโต๊ะทำงาน อาจจะใช้ระบบ hot seat หรือเปล่าในอนาคตนะฮะก็คือวันไหนใครมาก็ใช้อะไรเงี้ยแล้วก็มีการสับฟันปลาเราเองคงจะมีโอกาสเห็นออฟฟิศที่เต็ม capacity คือไปทำงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คนเต็มออฟฟิศเหมือนเดิมเนี่ย อีกนานถ้าจะเห็นนะฮะหรืออาจจะไม่เห็นอีกเลยก็ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็คิดว่า มันก็คงจะเป็นลักษณะแบบนี้ส่วนคนที่ทำงานรีโมทได้อยู่แล้วอาทิคนที่ทำงานเกี่ยวกับสายเทคโนโลยีจ๋าๆเลยนะฮะอยู่หน้าคอมตลอดเวลาก็อาจจะอยากมาออฟฟิศสักอาทิตย์ละหนึ่งวันมาเจอเพื่อนนะฮะแล้วก็มามาพูดคุยแลกเปลี่ยนไอเดียกันที่เหลืออีกสี่วันก็ก็แล้วแต่อยากมาก็ได้ อยากจะอยู่ที่บ้านก็ได้นะฮะเอ่อ environment ของออฟฟิศนอกจากมันจะมีที่สำหรับคนทำงานแบบ ด้วยกันเยอะขึ้นแล้วเนี่ยผมมองว่ามันก็จะเป็นลักษณะที่ เป็นที่ที่มันเปิด แล้วก็มีความ casual มากขึ้น อย่างที่ Mission to the Moon กับศรีจันทร์เนี่ยเรามี เรามีร้านกาแฟเนาะเราก็นี่ครับก็เป็นที่ทำงานที่หนึ่งคนก็บางทีก็รับแขกที่นั่นเลยก็คือไม่ต้องมาห้องประชุม setting formal ก็ก็ไปนั่งที่ร้านกาแฟนั่งทำงานเออจำเป็นจะต้องใช้อะไรที่มันเออเป็น formal ใหญ่โตหน่อยก็คือเดินขึ้นมาบนตึกได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ ก็น่าจะเป็นในเชิงรูปแบบนั้นแล้วนั่นก็หมายความว่า มันก็จะเปลี่ยนอะไรเยอะนะ สมมติว่าเดือนนี้เนี่ยบอกว่า ผมผมคิดว่ามันขึ้นอยู่กับ performance ของเจ้าตัวแล้วก็ทีมด้วยนะฮะคือถ้าเกิดทำแล้วมัน work เนี่ยแน่นอนมันก็มีแรงจูงใจให้ทำต่อ แต่ถ้าเกิดทำแล้ว performance มันตกอย่างเงี้ย ก็คงต้องคุยกันนะครับ แต่ผมมองเห็นนะ มองเห็นภาพในอนาคตว่าไอ้คำว่า hybrid work workplace เนี่ยจะมานะครับ ขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับ สวัสดีครับ
five Minute Podcast.